สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้สถานีเมธิชัยจะพามาเที่ยวแอมเวย์สำนักงานใหญ่นะครับ จะพามาดูอนุสาวรีย์สองผู้สถาปนานะครับ ริช เดโวสและเจแวนแอนเดล ได้ก่อตั้งธุรกิจแอมเวย์ขึ้นที่เมืองเอดารัฐมิชิแกน ประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสอง นะครับ แล้วก็เริ่มธุรกิจในประเทศไทยเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ อนุสาวรีย์นี้ก็ สร้างขึ้นเพื่อ เป็นเกียรติและแสดงมุทิตาจิตแก่บุคคลสองผู้สถาปนา สองท่านนี้นะครับ ซึ่งเปิดโอกาสให้ผู้คนทั่วโลกได้มีธุรกิจอิสระเป็นของตัวเองนะครับ อ่า ประกอบด้วยสี่เสาหลักคืออิสรภาพนะครับ ครอบครัวหรือ Family ความหวัง หรือ Hope นะครับ แล้วก็รางวัลหรือ Reward นะครับ นี่คืออนุสาวรีย์เพื่อรำลึกถึงท่านผู้ มอบธุรกิจไว้ให้ แล้วก็จากโลกนี้ไปแล้วนะครับ สู่อ้อมกอดของพระเจ้าเนาะ อ่า เดี๋ยวไปดูกันต่อทางด้านโน้นเลยครับ อ่า เดี๋ยวจะพาทุกท่านเดินลอดผ่านประตูมิติทั้งสี่ประตูนี้นะครับ อ่า ประตูแรกก็คืออิสรภาพหรือ Freedom นะครับ ประตูที่สองครอบครัว นะครับ หรือเรียกว่า Family เนาะ เป็นสถาบันที่เล็กๆแต่สำคัญที่สุดนะครับ แล้วก็ประตูที่สามความหวัง นะครับ เป็นพลังที่ทำให้คนเนี่ย มีแรงในการที่จะก้าวเดินต่อไปนะครับ หรือว่า Hope นั่นเองนะครับ เป็นความหวังของผู้คน และประตูสุดท้ายนะครับ คือรางวัล เป็นสิ่งที่คนที่มุ่งมั่นตั้งใจพยายาม ควรที่จะได้รับนะครับ นี่ ประกอบด้วยทั้งสี่ประตูแห่งชีวิตนะครับ ที่จะทำให้ชีวิตคนเป็นชีวิตที่ สมบูรณ์ขึ้นได้จาก ความพยายามความเพียรของตัวเองนะครับ นี่ นี่มีอีกประตูหนึ่งอยู่ที่ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวจะพาลอดก่อนออก ไปสู่ด้านนอกนะครับ อ่า ก่อนออกข้างนอกก็พามาชมบรรยากาศด้านในกันก่อนนะครับ นี่คือแอมเวย์สำนักงานใหญ่ที่ กรุงเทพมหานครนะครับ อืม อ่า พามาชม รูปปั้นของ Rich DeVos and Jay Van Andel นะครับ สองผู้สถาปนาธุรกิจนี้ขึ้นนะครับ อ่า เรามาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ When Jay and I start this business, we share dream and a dream that any man or woman, no matter what's their background, could have their own business. Today we have millions of people in eighty countries around the world live living that dream.
เมื่อครั้งที่เจกับผมเริ่มต้นธุรกิจนี้ เราแบ่งปันความฝันร่วมกัน ความฝัน ที่ทั้งชายหญิงไม่ว่าจะมีภูมิหลังเช่นใดก็ตาม สามารถมีธุรกิจเป็นของตนเองได้ ปัจจุบันเรามีผู้คนหลากหลาย มีผู้คนหลายล้านคนที่ดำเนินชีวิตตามความฝันของตนใน แปดสิบ ประเทศและดินแดนทั่วโลก นะครับ คำกล่าวของริช เดอโวส หนึ่งในสองผู้สถาปนา แอมเวย์ เมื่อปี สองพันเก้า นะครับ แล้วก็ท่านก็ได้จากโลกนี้ไปแล้วทั้งสองท่านนะครับ ขอแสดงความรำลึกถึงท่านด้วยนะครับ นี่นะครับ Amway Experience Center Thailand นะครับ อ่า รูปถ่ายนะครับคือเจแวนแอนเดลและก็ริช เดอโวสนะครับ ส่วนด้านล่างก็คือ ลูกชายของทั้งสองท่านนะครับ คือสตีฟแวนแอนเดลและก็ดักเดโวสนั่นเองนะครับ อ่า ถัดไปพาชมประติมากรรมแห่งธุรกิจ แอมเวย์ นะครับ ที่มา รูปปั้นที่หล่อด้วยทองเหลืองนี้จำลองแบบมาจากประติมากรรมของ โฮเวิร์ด เอเดอร์เมเยอร์ โฮเวิร์ด แอเดอร์เมเยอร์ นะครับ อ่านภาษาอังกฤษดีกว่าเนาะ ที่มีความสูงถึง สิบหก ฟุต อ่า นะครับ เดี๋ยวความหมายก็ขอให้ทุกท่าน stop ภาพไว้ อ่านได้นะครับ จะได้ไม่กินเวลามากเกินไปเนาะ ผมขออนุญาตถ่ายไว้ด้วยนะครับ ในส่วนนี้จะเป็น ชีวประวัติของสองผู้สถาปนาตั้งแต่ ยุคแรกเลยนะครับ ของท่านตั้งแต่ เป็นเด็กขายหัวหอมกับเด็กรับจ้างนะครับ ในชีวิตสมัยวัยเด็ก นะฮะ ฮะ แชะ เข้าไป ขออนุญาตทำเพื่อรำลึกถึงท่านนะครับ มิตรภาพบนรถฟอร์ด นะครับ แคปภาพไว้เพื่ออ่านได้นะครับ ชีวิตของคนคนหนึ่งที่ เกิดมานะครับ ในโลกใบนี้ แล้วก็ทำสิ่ง ที่มหัศจรรย์ไว้มากมายนะครับ รอดหวุดหวิดกลางทะเล นะครับของท่านนี่ Founder Chamber นะ ประวัติของแต่ละช่วงชีวิตนะครับ นักลงมือทำ จุดกำเนิดของธุรกิจนะครับ ธุรกิจที่เป็นธุรกิจจริงๆ ที่ทำเพื่อผู้คนมากมายทั่วโลกนะครับ สามารถสต็อปภาพเพื่ออ่าน ได้เลยนะครับ และนี่คือครอบครัว ของสองผู้สถาปนา ซึ่งจะเป็นครอบครัวเดียวกันตลอดไปนะครับ อ่าสวัสดีทั้ง chairman ทั้งสองท่านนะครับ ดักเดโวสและสตีฟแวนแอนเดลนะครับ มุมนี้จำลองมาจากเมืองเอดารัฐมิชิแกนนะครับ ซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่ของ Amway Global นะครับ ที่มีประเทศที่เป็นคู่ค้าเป็น partner กันเนี่ย กว่า แปดสิบ ประเทศและดินแดนทั่วโลกนะครับ อ่าให้ชมบรรยากาศนะฮะ ประวัติความเป็นมาความภาคภูมิใจตั้งแต่ยุคแรกเริ่มนะครับ จนถึงปัจจุบัน ความสุขภาพของหนูนะครับ โอ้อันนี้น่าทึ่งมากเลย กระสวยพันธสัญญานะครับ ของ Amway และนักธุรกิจ Amway กับเป้าหมายสู่ความสำเร็จร่วมกันอย่างยั่งยืน กระสวยทั้งหมดมี สาม อันได้แก่ สิบ ปี ห้าสิบ ปี และ หนึ่งร้อย ปีนะครับ ซึ่งอันแรกได้กำหนดเปิดไปแล้วเมื่อปี สี่สิบ อันที่สองกำหนดเปิดเมื่อครบ ห้าสิบ ปีในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ นะครับ ก็อีกเพียง สิบห้า ปีเท่านั้นนะครับ และกระสวย หนึ่งร้อย ปีจะเปิดเมื่อปี สองพันหกร้อยสามสิบ นะครับ อืม นี่นะครับสำหรับกระสวยพันธสัญญา นี่คือเกียรติยศแห่งความสำเร็จนะครับ ที่ Amway ได้รับมานะครับ ตลอดยาวนานเนาะแล้วก็ตรงนี้คือมูลนิธิ Amway เพื่อสังคมไทยนะครับ ที่ช่วยเหลือทีละคนทีละคนเพื่อสังคมที่ดียิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ช่วยไปแล้ว หกแสนหกหมื่นสองพันหกร้อยสิบเก้า คนนะครับ ที่ทำให้เด็กไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นนะครับ อืม โห ไม่ใช่น้อยๆเลยเนาะ ผู้ได้โอกาสในสังคมไทย เออ มีอยู่เยอะมากๆเลยเนาะ ที่เราจะ ถ้าอะไรที่พอช่วยเหลือแบ่งปันกันได้เนาะ แก่เพื่อนมนุษย์นี่ ก็ควรที่จะช่วยเหลือกันนะครับ อย่ากอบโกยมาเป็นของเราแต่คนเดียวเลยเนาะ แบ่ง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 ปันกันไปนะครับ เพื่อสังคมที่น่าอยู่ร่วมกันเนาะ อ่า ต่อไปโซนนี้จะเป็นโซนเกี่ยวกับ Product นะครับ เป็นเส้นทางความสำเร็จของ Nutrilite นะครับ ตั้งแต่ยุคบุกเบิกยุคแรกแรกเริ่มเลยของนักวิทยาศาสตร์นะครับ ที่ร่วมกันพัฒนา อ่า Supplement Product ก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้สุขภาพของคนเนี่ยแข็งแรงได้อย่างยั่งยืนนะครับ อ่า มีการวิจัย มีการพัฒนา มีสิทธิบัตรออกมามากมายเลยนะครับผม เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่แต่ละคนก็คิดค้นพัฒนา product ต่างๆขึ้นมาด้วยความรู้ด้วย วิทยาการต่างๆที่มนุษย์ในสมัยปัจจุบันจะสามารถค้นพบได้เข้าถึงได้นะครับ เยอะแยะมากมายเลยถ้าเป็นบุคบุคคลที่อยู่ในวงการวิทยาศาสตร์ก็อาจจะเข้าใจดีนะครับเกี่ยวกับสิทธิบัตรหรือว่าการวิจัยการพัฒนาต่างๆนะครับในทางวิทยาศาสตร์นะครับในส่วนนี้ อ่า มีมุมให้ความรู้ ต่างๆเกี่ยวกับโรคและก็การดูแลสุขภาพตัวเองนะครับก็มีแล้วก็ถัดไปจะเป็น นวัตกรรมเครื่องกรองน้ำ eSpring นะครับที่จะทำให้ น้ำดื่มของเราเนี่ยสะอาด ถึง สะอาดแต่มีคุณค่าทาง แร่ธาตุนะครับครบถ้วน อ่าแล้วก็ตรงนี้เป็นด้านอากาศที่เราหายใจเข้าไปทุกวันนะครับที่ จะให้อากาศที่บริสุทธิ์ได้อย่างไรนะครับด้วยการคิดค้นเทคโนโลยีนวัตกรรมที่ ของ Amway ทำออกมานะครับเรียกว่า Atmosphere นะครับ แล้วก็มี Atmosphere Drive ด้วยนะครับที่ใช้ในรถยนต์นะฮะ ถัดไปก็จะเป็น Home Product ต่างๆนะครับ ที่ใช้ในครัวเรือนนะครับเป็นสินค้าที่เราใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปเลยซึ่ง แต่ละผลิตภัณฑ์นี้ตอบโจทย์ออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาให้กับผู้คนนะครับ มุมนี้สำหรับสายชิลนะครับ นั่งเล่นนั่ง ปาร์ตี้ปิกนิกริมชายหาดอะไรอย่างนี้นะครับก็จะมี ตัว เอ็กซ์ เอส Energy Drink นะครับแล้วก็ ขนมเนาะ ขนมบ้างถั่วธัญพืชต่างๆนะครับที่ ของทานเล่นระหว่างวันระหว่างไปเที่ยวกับเพื่อนๆสนุกสนานนะครับก็จะได้ประโยชน์คุณค่าต่างๆด้วยนะครับใน ขณะที่เราสนุกไปด้วยกันเนาะ ชุดๆอันนี้ก็จะเป็นพวกสิ่ง อ่า personal care นะครับที่ดูแลสุขภาพ นี่ กลิตเตอร์นะครับช่วยดูแลสุขภาพช่องปากและฟันนะครับแล้วก็ แอปซ่า Nutriplant นะครับ อ่าผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตรนะครับที่เขาสร้างออกแบบมาเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ เป็นกำลังผลิตอาหารเลี้ยงพลโลกทุกคนนะครับให้มีผลผลิตที่มีคุณภาพปลอดภัย ตอบโจทย์กับผู้บริโภคนะครับนี่ นอกจากนั้นนะครับด้านสุขภาพแล้วก็จะเป็นด้านความงามด้วยนะครับ Healthy Beauty นะครับของ Artistry ก็เป็นนวัตกรรมหนึ่งที่เป็นแบรนด์เครื่องสำอาง เรียกว่า มีคุณภาพและได้รับการยอมรับมายาวนานเลยนะครับสำหรับ Artistry นะ ถัดไปนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นทำเนียบ ผู้ประสบความสำเร็จในธุรกิจ Amway นะครับตั้งแต่ระดับ เพชรนะครับเพชรบริหาร อืม เพชรคู่นะครับ เพชรคู่สองผู้สถาปนานะครับ ตรีเพชร ตรีเพชรสองผู้สถาปนานะครับ มงกุฎทูต สองผู้สถาปนา แล้วก็ มงกุฎทูต และมงกุฎก่อนแล้วก็มงกุฎทูตนะครับ สองผู้สถาปนา นะครับ เป็นแบบอย่างของการ พัฒนาตนแล้วก็ ก้าวเข้าสู่ความสำเร็จตามที่ปรารถนานะครับ ลงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วนะ Hall of Fame เกียรติยศแห่งความสำเร็จนะครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวค่อยแวะมาใหม่นะครับ น่าประทับใจมากๆเลย <laughs> นะครับ เดี๋ยวไปเดินลอดซุ้มประตูสุดท้ายที่ด้านหน้ากันนะครับ ซุ้มประตูสุดท้ายที่จะพาลอดก็คือ Helping people live better live นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าแปลภาษาไทยว่าอย่างไรนะครับ อ่า แอมเวย์เพื่อคุณ เพื่อชีวิตที่มีคุณค่านะครับ อ่า อำลาทุกท่านไป ก่อนนะครับ แล้วก็โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ ทาง สถานีเมธิชัยนะครับ อ่า ขอบคุณที่ติดตามรับฟังกันนะครับผม สวัสดีครับ อ่า ให้ดูหน้านิดนึง สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย